สวัสดีครับ วันนี้ Mercular.com รีวิว ก็หยิบเอาลำโพงไร้สายไซส์พกพารุ่นใหม่จากแบรนด์ Hi-End อย่าง Sonos ที่ออกมาเติม line up ลำโพงจากแบรนด์ Sonos ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยรุ่นนี้ครับมีชื่อว่า Sonos Roam เป็นลำโพงไร้สายที่ต่อยอดมาจากรุ่นพี่อย่าง Sonos Move ที่เขาเป็นลำโพงไร้สายขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลำโพงไซส์พกพาที่หยิบไปฟังที่ไหนก็ได้แบบสะดวกสบายมากขึ้น หรือว่าจะใช้เป็น Home Speaker อยู่ใน Wireless System ในบ้านก็ยังใช้ได้ดีอีกด้วยก็เรียกได้ว่าเป็น Smart Speaker ไซส์เล็กที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งกับราคาค่าตัว 8,900 บาท ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับภายในกล่องครับ อุปกรณ์ให้มาก็จะมีแค่ 3 อย่างนะครับ ก็จะมีลำโพง สายชาร์จ USB-C แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ สำหรับภาพรวมนะครับ เจ้า Sonos Roam ตัวนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สี มีสี Lunar White ที่ออกโทนขาว แล้วก็ Shadow Black ที่ออกโทนดำนะครับ ซึ่งวันนี้เราเอามาให้ดูกันทั้ง 2 สี ดีไซน์ตัวลำโพงนะครับ ก็จะเป็นทรงกระบอกสามเหลี่ยมขนาดกำลังดีนะครับ เมื่อลองเทียบกับเจ้า JBL Flip 5 ไซส์ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใกล้กันไม่ต่างกันมาก ส่วนน้ำหนักครับพกพาแบบสบายๆอยู่ที่ 0.43 กิโลกรัม และส่วนที่เท่มากๆสำหรับลำโพงตัวนี้ ไม่ว่าจะวางแนวไหนโลโก้ Sonos ก็สามารถอ่านได้ทุกทางไม่มีกลับหัวครับ ส่วนใครที่ซุ่มซ่ามชอบทำตกก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวนี้สามารถกันกระแทกได้และมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 ก็กันน้ำลงน้ำได้สูงสุดถึงครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว ในด้านของการใช้งานนะครับ ควบคุมก็ง่ายมากๆ กดปุ่มเปิดปิดที่ลำโพงด้านหลังได้เลย ส่วนการควบคุมอื่นๆนะครับ จะอยู่ที่ด้านบนลำโพง โดยจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเล่นหยุดเพลง ปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนนะครับ ซึ่งปุ่มพวกนี้ครับไม่ได้มาแบบสัมผัส แต่สามารถกดลงไปได้นะครับ เป็นปุ่มแบบ physical เพื่อป้องกันการกดโดนแบบไม่ได้ตั้งใจขณะพกพาครับ และแน่นอนว่าตัวนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องพกพาได้สะดวกจริงๆ เพราะว่าให้แบตเตอรี่มาสูงสุดถึง 10 ชั่วโมง รวมถึงรองรับการชาร์จไร้สายได้อีกด้วยนะครับ เพียงแค่วางลำโพงแนวตั้งบนแท่นชาร์จตัวนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะให้ตัวลำโพงกับแท่นชาร์จเข้ากันเนี่ย ทาง Sonos เขาก็มีแท่นชาร์จสำหรับรุ่นนี้ขายโดยเฉพาะด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะชาร์จแบบเสียบสายก็จะมีพอร์ต USB-C อยู่ทางด้านหลังเครื่องนะครับ หากใครที่อยากรู้สถานะของลำโพงเป็นยังไงเขาก็จะมีไฟแสดงสถานะตัวเล็กๆอยู่ด้านหน้าของตะแกรงลำโพง โดยไฟด้านซ้ายที่ติดโลโก้จะแสดงสถานะต่างๆเกี่ยวกับลำโพง ส่วนไฟทางด้านขวาจะแสดงสถานะเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดนะครับ ในด้านของการเชื่อมต่อครับตัวนี้เน้นการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้งหมด มีทั้งบลูทูธ 5.0 Wi-Fi 2.4 และก็ 5G นะครับ รวมไปถึงรองรับ Apple AirPlay 2 ด้วยนะครับ มาดูกันที่บลูทูธก่อนนะครับ การเชื่อมต่อง่ายมากๆ เพียงแค่กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ 1 วินาที จะมีเสียงและไฟแสดงสถานะกระพริบเป็นสีฟ้าเพื่อบอกว่าตัวนี้เข้าสู่โหมด Pairing ครับ พอต่อเสร็จไฟสีฟ้าก็จะค้างไว้เพื่อบอกว่าเราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธอยู่นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ครั้งแรกก็อาจจะวุ่นวายสักเล็กน้อย โดยแนะนำให้เปิดแอปพลิเคชัน Sonos แล้วก็ทำตามที่แอปเขาแนะนำเลยครับ มีบอกไว้อย่างละเอียดทุกขั้นตอน ส่วนการใช้กับ Apple AirPlay 2 นะครับ หลังจากที่เพิ่มลำโพงในแอปเรียบร้อย เพียงแค่เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราเตอร์ตัวเดียวกัน หลังจากนั้นครับเลือกโหมด AirPlay แล้วก็ใช้ได้เลยครับ การใช้งานไปแล้วนะครับ มาดูสเปคภายในของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ ด้านของสเปคเสียงเนี่ยเขาให้ driver มา 2 ตัวแบบอัดแน่นจัดเต็มทั้ง tweeter สำหรับขับเสียงย่านแหลมสูง และเสียงย่านกลางรวมไปถึง midwoofer ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ จะเน้นขับเสียงต่ำและก็เสียงย่านกลางนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ตัวนี้ยังมีแอมป์ดิจิตอลมาให้ในตัวด้วยนะครับ ก็จะเป็นแอมป์แบบ 2 Class H Digital Amplifier และส่วนของแนวเสียงถ้าใครอยากปรับเพิ่มเติมก็สามารถโหลดได้ในแอป Sonos นะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่แอปพลิเคชันกันเลยนะครับ โอเค มาดูในแอปกันบ้างนะครับ ทีนี้ก็จะเจอหน้า Setting ก่อนเลย เข้าไปตรง Account นะครับ ก็จะเจอส่วนที่จัดการเกี่ยวกับ Sonos ID ของเรา ถัดมาที่หน้า System ครับ ก็จะมีแสดง Product ว่าเราเชื่อมต่อกับอะไร รวมไปถึงการตั้งค่าทั่วไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูที่ Sonos Roam ที่เราเชื่อมต่อกันอยู่เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ แรกสุดก็จะเป็นการกำหนดห้องเลยว่าลำโพงที่เราใช้อยู่เลยว่าห้องไหน และช่อง Product ที่จะบอกว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่นะครับ ใครที่ซื้อลำโพง Sonos ไปแบบเป็นคู่นะครับ หรือมี Product Sonos อยู่แล้วก็สามารถจับคู่ลำโพงให้เล่นเสียงแบบ stereo ได้ โดยวิธีการก็คือ Set up Stereo Pair นะครับ เพิ่มตัวลำโพงที่ 2 แล้วก็กด Set up Stereo Pair ขั้นตอนต่อไปครับลำโพงตัวที่ 1 ก็จะมีเสียงดังเตือน ให้เราเลือกว่าเสียงไหนที่ได้ยินเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ถัดจาก Product ที่เรามีก็จะเป็นส่วนที่ปรับแต่งเกี่ยวกับเสียงอย่าง EQ ครับจะปรับได้ในเสียงเบสแล้วก็ Treble ก็คือเสียงแหลม แล้วก็ Loudness นะครับที่จะขยายเสียงให้ดังขึ้นไปอีกครับ ต่อไปก็เป็นฟังก์ชันที่ทางแบรนด์เขาแนะนำนะครับอย่าง TruePlay ที่จะปรับแต่งเสียง EQ นะครับให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เรานำลำโพงไปใช้ ซึ่งโหมดนี้จะต้องเปิดไมโครโฟนไว้ตลอดด้วยนะครับเพื่อให้ตัวลำโพงเนี่ยวิเคราะห์เสียงโดยรอบด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่า volume limit นะครับ เพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยดังเกินไปสำหรับแต่ละสถานที่นะครับ มาต่อกันที่หน้า Service and Voice กันเลยนะครับ ส่วนแรกกับ Voice ที่สามารถเพิ่ม Google Assistant หรือว่า Amazon Alexa เข้าไปได้นะครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ยังไม่ได้รองรับในประเทศไทยครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของ Music Content ก็จะสามารถเพิ่มบริการสตรีมมิ่งที่เราใช้อยู่นำมาผูกกับแอปได้เลยนะครับ อย่างพวก Spotify หรือว่า YouTube Music นะครับ ซึ่ง add ไปเรียบร้อยครับ ก็ไปดูที่หน้าแรกสุดอย่าง My Sonos กันเลย ตรงนี้เขาก็จะบอกครับว่าเราเล่นหรือฟังเพลงอะไรไปบ้างล่าสุด หรือว่าหน้า Browse ครับ เราก็จะเลือกได้เลยว่าจะเล่นเพลงจากวิทยุ หรือจะเล่นจากไฟล์บนเครื่องเราก็สามารถ browse ได้เลยครับ ซึ่งคลื่นวิทยุครับเขามีให้เลือกฟังเยอะมากๆ มีคลื่นไทยให้เลือกฟังแล้วก็ชัดมากๆครับ แล้วเราก็ลองเข้าไปดูในหน้า Spotify ก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกับในแอป Spotify เลยครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ฟังนะครับ ซึ่งเราขอสรุป key highlight ก่อนที่จะไปฟังเสียงกันเลยครับ
Grass is greener on this side. Are you ready for new? New beginnings, new pride. Let your spirit shine through.
You're the one I'll stay for, though I wanna go. Find somebody better, better for my soul. Better for my soul, yeah. Better for my soul. Find somebody better, better for my soul. You're the one I'll stay for, though I wanna go.
I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Feel I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up.
Look. First I tell 'em run it. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice, and they pay me. I need 6 rings like MJ and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down that, check, no drip this, wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up.
We could do it all night.
We could go all night, all night. Do we heal? Do we bleed? I'ma follow your lead, but we could go all night. Now all of my calls go to voicemail. I block you so I don't raise hell. Should've talked through it in detail. Our separate ways ain't gon' end well, no. But when we get back, it's like, oh my, all bad all day, but the nighttime get that good, good till we act right.
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องเสียงนะครับ เสียงของ Sonos Roam ตัวนี้จัดว่าโอเคทีเดียวเป็นลำโพงโทนเสียงแบบเย็นๆ ฟังสบายเสียงใสเคลียร์พอสมควร ในย่านของเสียงต่ำก็จะได้เสียงเบสแบบนวลๆ มีน้ำหนักไม่บวมหรือบดบังเครื่องดนตรีอื่นๆ สามารถลงลึกได้พอสมควรนะครับ ในส่วนของเสียงกลางครับ เครื่องดนตรีเนี่ยมาแบบจัดเต็มฟังง่าย โดยเฉพาะเครื่องดนตรีอะคูสติกนะครับ แต่ว่าเสียงร้องรู้สึกว่าโดนเครื่องดนตรีกลบไปบ้างเล็กน้อย ย่านของเสียงสูงก็ได้ยินแบบบางๆ ปลายเสียงทอดยาวระดับกำลังดี เวทีเสียงไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมากระจุกกัน เสียงพุ่งออกมาทางด้านหน้าลำโพง ฟังเพลงพวกป๊อป EDM ได้สบายๆครับ ถ้าอยู่ในห้องไซส์ไม่ใหญ่มากครับ เสียงก็จะสามารถดังครอบคลุมได้ทั้งห้องครับ ตัวเดียวอยู่เลยครับ ขอสรุปจบเลยครับสำหรับ Sonos Roam ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงไซส์พกพาที่ใช้ง่าย หยิบจับสบายมือ ฟังก์ชันจัดเต็ม สำหรับใครที่อยากได้ลำโพงไซส์เล็กๆ เป็น Home Speaker หรือว่าเป็น Wireless System ด้วยนะครับ ตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆครับ รวมถึงแบรนด์อย่าง Sonos ครับที่เก่งเรื่อง Wireless System อยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับราคา 8,900 บาท และคุณภาพลำโพงระดับ Sonos จัดว่าคุ้มทีเดียวครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะครับ พวกการตั้งค่าต่างๆ ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็พวก Voice Assistant นะครับ ก็ยังไม่ได้รองรับในไทยนะครับ อาจจะต้องรออีกสักพักครับ แต่ภาพรวมก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ดีและก็สวยมากๆตัวหนึ่งเลยครับ สำหรับใครที่อยากได้ Sonos Roam นะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับ ทางเราแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปเราครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ